วัสดีครับ วันนี้มีเครื่องเสียงนะครับ มานำเสนอเป็น AIWA นะครับ NSX ตอง 9 Mark II นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียงที่แรงแล้วก็เป็นเครื่องเสียงที่เบอร์ STK ค่อนข้างใหญ่ในเทียบในยุคเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะผลิตอยู่ในปี 1909 ปี 1996 ถึงปี 1997 นะครับ หรือว่าปีประมาณพศประมาณ 2 ประมาณปี 3839 นะฮะ ตัวนี้ขายนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับ ซึ่ง STK เป็นเบอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นเบอร์ 4231 Mark II นะครับ ซึ่งจะวางอยู่ในตัวสไลด์นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขายัดใส่มาก่อนแล้วนะครับ AIWA รุ่นนี้นะครับ ตัว AIWA รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องเสียงเลยนะครับ ที่ค่อนข้างปรับได้หลาย band นะครับ ปรับ manual เองได้ถึง 7 band เลยนะฮะ นะครับปกติมันจะปรับได้ประมาณ 5 band 6 band นะฮะนี่ปรับได้ แล้วก็ surround เราสามารถปรับได้ถ้าเขาเซตมาจากโรงงานแล้วเราแบบไม่พอใจเราก็ปรับนะครับ surround ให้เสียงมันกังวานขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับ Equalizer ได้นะครับ ปรับ manual ได้ 7 band นะฮะ แล้วก็ปรับเบส T bass ได้แล้วก็ BBE ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับเบสหนักมากนะ ถ้าปรับเบสสุดนี่คือแบบโอ้โหแบบ หลังคาสะเทือนนะ ของจริงเลยหลังคาสะเทือนจริง ๆ เลยนะฮะ นะครับมันเป็นรุ่นที่ตัวสร้างชื่อของ AIWA เลยนะครับ รุ่นนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังคลิป เสียงกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าไอ้หน้าจอตรงด้านหน้านี้ฮะตรงพลาสติกใสเนี่ย มันจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุของมันนะครับ แต่ว่ามันดูไม่น่าเกลียดครับ แล้วมันก็ไม่ได้เคืองสายตานะครับ โอเคครับ ลองฟังคลิปเสียงเลยนะครับ
10 seconds left
นี่ฮะขนาดผมปรับแค่นี้ยังดังแล้วนะฮะ
T minus 15 seconds. Guidance is in.
When I look back upon my life, it's always with a sense of shame. I've always been the one to blame for everything I long to do, no matter when or where or who, has one thing in common too. It's a sin. It's a sin.
Everything I've ever done, everything I ever do, every place I've ever been, everywhere I'm going to, it's a sin. At school they taught me how to be so pure in thought and word and deed. They didn't quite succeed. For everything I long to do, no matter when or where or who, has one thing in common too. It's a, it's a, it's a, it's a sin. It's a sin. Everything I've ever done, everything I ever do, every place I've ever been, everywhere I'm going to, it's a sin. Father, forgive me. I tried not to do it. Turned over a new leaf, then tore right through it. Whatever you taught me.